ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อืม เดี๋ยวนึงนะ โอเค เดี๋ยวนะ <laughs> กล้องเบี้ยวๆอ่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีลูกหนูหญิง สวัสดีนะคะ ลูกเจี๊ยบธนชชานะคะ สวัสดีลูกสายชนค่ะ นะคะ สดกว่านี้นะลูกก็ปากกระดีแล้วนะลูก สวัสดีน้องการสาวน้อยร้อยล้านลูก รูปสวยๆของครูนะคะ ที่เชียงใหม่ขอบคุณน้องการชนิการสาวน้อยร้อยล้านนะคะ สวัสดีลูกปุญญนุชค่ะ ลูกหญิงสกุณานะคะ ลูกหมูน้อยนะคะ ลูกน้ำนะคะ ลูกการสาวน้อยผู้เมืองข้างนะคะ ลูกนัชยพลนะคะ ลูกเอิงแหมลูกเอิงอัญชิสานะคะ สวัสดีลูกเมย์ลูกปุ้มปุ้ย ลูกกบ ลูกจินตนาค่ะนะคะ สดมาก ลูกกาญจนา ลูกจ้าจ๋า เจ๊มวย แอร์พันล้านค่ะ แดดออกนิดๆ ลูกวิอุมาพรค่ะ ลูกน้ำผึ้งค่ะ ลูกมานีค่ะ สดกว่านี้ก็ปากกระดีแล้วลูกนะคะ ถามว่าแม่ทำอะไรกับตัวเองหรือยัง บอกเลยตรงๆ ยัง สวัสดีลูกกมลเนตรค่ะ <laughs> นะคะ เออ ลูกอุ้มสาวน้อยร้อยล้านค่ะ เจ๊ต้อมอ่ะ เจ๊ต้อมแม่บ้านสวยรวยพันล้านนะคะ พี่ป๋องนะคะ ลูกจีรา อืม จีราบอกเมื่อเช้าหนูไลฟ์สดเรื่องสมุดขายดียังกระเสกดีแล้วลูก สวัสดีลูกเอธนิดานะคะ สวัสดีลูกฝ้ายนะคะ ลูกมานีนะคะ อ่ะ ลูกการปั้นเงินล้านนะคะ อุ๊ย แดดออก แดดออก แดดออกนิดนึง ชุดโดเรมอน ใช่ ชุดโดเรมอนค่ะ ลูกเอยา สวัสดีลูกลิตเติ้ลค่ะ สวัสดีน้องพินค่ะ สวัสดีลูกลิต้าค่ะ อุ๊ย พระอาทิตย์อวยพรดีจังเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว หาที่นั่งก่อนแป๊บหนึ่ง พระอาทิตย์อวยพร แป๊บหนึ่งนะลูก รอแป๊บหนึ่ง เก้าอี้มาหน่อย ตายยกเก้าอี้พี่หน่อยตาย ตาย ยกเก้าอี้พี่แป๊บหนึ่ง <laughs> อุ๊ย สดกว่านี้ สวัสดีลูกออยนะน้องยูมิ สวัสดีลูกทานตาวัน สวัสดีลูกสร้อยค่ะ เนาะ ลูกอลิสา ชุดนอนมุ้งมิ้งหนึ่งร้อยปะ ไม่ใช่ อันนี้เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบหรอ ใช่ไหม สวัสดีลูกเพลินค่ะ สวัสดีลูกบีดีค่ะ ลูกบีดีเมกาค่ะ
เดี๋ยว
อ่ะ โอเค นะคะสวัสดีลูกปูเป้นะคะอ่ะ พระอาทิตย์ส่งวิตามินให้แม่นะคะ ออกจะร้อนๆนิดนึงเนาะ <laughs> สวัสดีลูกไอค่ะร้อนไม่เยอะแต่อ่านมองไม่ค่อยเห็นนะแสงจ้านะคะพระอาทิตย์อวยพรนะคะเราเป็นพระอาทิตย์เดียวเราไม่กลัวนะคะลูกทาธัญพัฒน์นะคะ อ่าเจมวยบอกพี่โลกฝนตกแม่กำลังรับเงินชุ่มฉ่ำเลยเยี่ยมมาก สวัสดีลูกเดียววรกรค่ะสวัสดีน้องพินค่ะ สวัสดีลูกแมวค่ะลูกปิยดาค่ะ โอเคเนาะ สด <coughs> อ่ะ กรีดแม่มาลูกรู้เลยความสำเร็จของลูกโคตรง่ายโคตรสบายมันเป็นเช่นนั้นแหละ สดยันไส้ค่ะแม่ลูกเมย์บอก ใช่ไหมเห็นยันไส้แม่เลยเหรอลูกโห <laughs> ไม่มีใครจะสดเท่าแม่แล้วเหรอลูกนะคะสวัสดีลูกสุดารัตน์ค่ะลูกจันจินะคะ congratulation นะคะประกาศลาออกจากความจนเรียบร้อยแล้วจันจินะคะสวัสดีลูกนี้ลูกลูกหญิงเวลตี้ค่ะลูกหน่อยยิ่งรักค่ะอ่ะ อ่ะก่อนที่ครูจะไปอาบน้ำอาบท่า นะคะครูต้องมาให้พวกเราก่อนสวัสดีลูกแคตตี้ค่ะอ่ะพร้อมไหมล่ะลูก พร้อมไหมคะสมุดขายดียังกระเสกเตรียมมาหรือยัง ฮะเตรียมมาหรือยังสมุดขายดียังกระเสก เตรียมหรือยัง มาเรามาทำสมุดขายดียังกระเสกกัน เตรียมปากกาขึ้นมาค่ะ ชิงดิงสวัสดีลูกซีแอนสกายนะคะลูกไอเบด้วยลูกบอยค่ะ สดใสเสื้อโดเรมอนชุดละร้อยห้าสิบบาทลูกชยานิดค่ะ ฝนตกแดดออกค่ะแม่เออ อากาศดีมากลมพัดดีด้วยนะคะบ้านครูลมแรงนะคะ อ่ะ พร้อมไหมจ๊ะ นะลมพัด บางครั้งไม่ต้องรอพร้อม สวัสดีลูกนัด ไม่ต้องรอพร้อมสวัสดีลูกหนูนาด้วย อ่า โอเค มาเดี๋ยวเราจะเขียนสมุดขายดียังกะเสกกันอ่าเขียนก่อนนะเราเขียน ให้สมุดก่อนเลย สมุดขายดียังกะเสกนะคะ เขียนเลยลูก ขายดีอย่างกะเสกเออ คุณแม่นี่ใส่อะไรก็ดูแพงโอ้ยชุดละร้อยห้าสิบลูกสวัสดีลูกแมวพิสมัยค่ะ มา ไม่ต้องรอพร้อมหรอกลูกไม่ต้องรอหน้าเป๊ะนะไม่ต้องรอผมม้วนนะไม่ต้องรอนะคะไปยืดผมก่อนไม่ต้องรอลูกทำมันเลยโอเคไหมคะทำมันทันทีเลยนะคะอ่ะเขียนหรือยัง เขียนหรือยังอ่ะโอเควันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเอ็ดใช่ป่ะ สิบเอ็ดเดือนสิบค่ะ ใช่ไหมสิบเอ็ดเดือนสิบเรากำลังจะเขียนสมุดขายดียังกะเสกกันนี่ครูเขียนแล้วนะสมุดขายดียังกะเสกนะสวัสดีลูกโบแองเจิลลิเทิลด้วยนะคะโอเค นะมาเราจะทำสมุดขายดียังกะเสกกันนะคะเราก็จะเขียนวันที่ก่อน เออครูเริ่มแล้วนะถูกไหมวันนี้วันที่สิบเอ็ดถูกไหม คุยกับครูด้วยลูก ฮะ <laughs> มาเร็วลูกสมุดขายดียังกะเสก โอเค มาเร็วมาเขียนด้วยกันโอเคสิบเอ็ดเดือนสิบหกศูนย์นะคะ เทคนิคการเขียนนะคะเวลาเราเขียนนะให้เราเขียน แบบได้มาแล้ว เออขอบคุณออเดอร์น้ำหอมของฉันนะลูกคนเก่งของแม่วันนี้สร้างยอดขายปาฏิหาริย์มากๆเลยลูกแม่ออกกว่า สามพัน ขวดแม่ละประทับใจจริงๆเลย อ่ะ เขียนค่ะ ขอบคุณเลย ตอนขอบคุณตอนคุณเขียนคุณต้องยิ้มด้วย ปิติด้วยรู้สึกด้วยเห็นไหมจักรวาลยังขานรับเลยห้าหกเจ็ดเห็นปะ <laughs> เลขเรียงอะเลขของแม่นะคะเห็นไหมคะ ใครที่ยังเกษตรเออขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อนแอบ อ่ะมา ครูเขียนนะคะก็คือครูเขียนบอกว่าขอบคุณน้ำหอมลูกรักของแม่วันนี้หนูสุดยอดมากสร้างยอดขายให้กับแม่เนี่ย สามพัน ขวดสุดยอดไปเลยลูกอ่ะสมมติเราเขียนแบบนี้จะเขียน สามหมื่นสามแสน ขวดเรื่องของเราโอเคไหมคะโอเคไหมคะอ่ะหนูเขียนไป เออเขียนแล้วยิ้มด้วยเออเขียนแล้วแบบบรรยายฟีลลิ่งลงไปด้วยเพราะเวลาเราอ่านเนี่ยจิตใต้สำนึกกับเราจะเชื่อมเป็นหนึ่งเดียวกันเวลาเราเขียนเราปลดปล่อยคำที่มีพลังงานเนี่ยจิตใต้สำนึกจะรับทันทีนะคะแล้วก็ ปล่อยขึ้นส่งตรงทันทีเลยโอเคไหมคะปล่อยขึ้นส่งตรงทันทีโอ้โหนี่นะสุด super premium แล้วนะขายดีมากแน่นอนนะใครทำคลิปนี้นะคะเออ ขอบคุณอ่ะหนูจดนะยิ่งเวลาหนูพิมพ์หรือหนูจดนะคะจะทำให้หนูเชื่อมต่อทันทีแล้วก็ใช้ทันทีหนูเสียบปลั๊กกับจักรวาลทันทีเลย เขียนเขียนด้วย feeling อ่ะเขียนเร็วเขียนเลยเขียนเลย เขียนต้องมีถ้อยคำของเราด้วยลงลงไปด้วยนะลูกนะเออมาเราเขียนสมุดขายดียังกระเสกันวันนี้คอยดูนะคะจะสร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทะเลืองทลายให้กับทุกคนแน่นอนเราทำสมุดขายดียังกระเสกันลูกนะเขียนวันที่ขอบคุณเหมือนเราได้มาแล้วตอนเขียนอมยิ้มกุ้มกิ่มรู้สึกปิติแล้วก็ขอบคุณเขาด้วย ขอบคุณเขาด้วยเออขอบคุณก่อนเลยนะขอบคุณอะไรอีก อ่ะมาพิมพ์บอกครูสิแล้วก็เขียนไปด้วย ขอบคุณไมดัสของแม่ หนูยอดเยี่ยมมากเลย ใครใช้ ต่างหลงรักหนู วันนี้ หนูสร้าง ยอดขาย สองพันหลอด เก่งมากลูกแม่ เออ เขียนยัง เออ เขียนเลยลูกนะสำหรับใครเพิ่งมาบันทึกคลิปนี้ไว้ดูนะลูกนะคะ หนูจะได้มีนะคะ ยอดขายดีๆแน่นอนนะคะ ขอบคุณแล้วเราก็ขอบคุณยอดเขาไปด้วย เข้าใจไหมลูก เออ อ่า สมุดขายดียังกะเสก ไม่ต้องรอเป๊ะ ไม่ต้องรอหนูแต่งหน้านะคะ ตื่นมาหนูทำเลยนะคะ ไม่ต้องรอพร้อมอะไรทั้งสิ้น ตื่นมาทำก่อนเลย ตื่นมาเขียนสมุดก่อนเลย โอเคไหมคะ ไม่ต้องรอหุ่นเป๊ะหน้าเป๊ะ ไม่ต้องรอแต่งหน้านะคะ เขียนก่อนเลย สมุดขายดีอย่างกระเสก ถ้าวันนี้ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากขายดีนะคะ หนูก็นะทำสมุดขายดีอย่างกระเสกนะคะ ครูการันตีเลย ถ้าทำแล้วปล่อยแบบที่ครูบอกนะคะ วันนี้ก็ขายดีแน่นอนนะคะ สร้างยอดปาฏิหาริย์อลาอลัมแน่นอน อ่ะ ต่อไปนะคะ อ่ะ ขอบคุณอะไรอีกลูก อ่ะ ขอบคุณ สบู่ล้างสวยของแม่ ล้างสวยอาบรวยของแม่นะลูก หนูโคตรเก่งเลย สร้างยอดขาย ล้านล้านก้อน เก่งสุดยอดลูกแม่ ใครใช้ก็หลงรัก หลงรักหนู อ่า โอเคไหม เออ เนี่ย หนูขอบคุณแบบเนี้ย และหนูเขียนไปเลย หนูเขียนของหนูไปเลย เขียนจนแบบ เราสุดที่จะเขียนนะ เขียนไปเลย เขียนไปเลย เออ สมุดขายดียังกระเสกนะคะ เวลาคุณเขียนคุณต้องขอบคุณก่อน พอขอบคุณปุ๊บ เขาเก่งยังไง ขอบคุณ ชื่นชม แล้วก็ขอบคุณที่เขาเก่งสร้างยอดได้เท่าไหร่ ขอบคุณชื่นชมเก่งว่าสร้างยอดเท่าไหร่ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง เออ ขอบคุณบ่อยๆ แปลว่าเราอยู่คลื่นปิติสุข อ่ะ เนี่ยครูอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสบู่ล้างสวยอาบรวยของแม่ เห็นไหม หนูโคตรเก่งเลย เห็นไหม ขอบคุณ แล้วก็ชื่นชม แล้วก็บอกเขาว่าเขาสร้างยอดขายเท่าไหร่ หนูสร้างยอดขายเป็นล้านล้านก้อน ชมอีกแล้ว เก่งสุดยอดเลยลูกแม่ ใครใช้ต่างหลงรักหนู เข้าใจยัง เข้าใจยัง เข้าใจยังลูก เขียนแบบเนี้ย ขายดีแม้ว่าหนูขายสินค้าอะไรก็ตามหนูลองไปทำดูนะลูก ลองเอาไปทำดู หนูขายสินค้าอะไรหนูก็ไปเขียนสมุดขายดียังกะเสกนะคะ ครูยินดีแบ่งปันทุกแบรนด์สินค้าเลย ไม่ว่าหนูขายอะไรอยู่ หนูลองเปิดใจและเอาไปทำดู เออ เอาไปทำดู เอาไปทำดูลูกนะคะ สมุดขายดียังกะเสกนะคะ เขียนไปเลยนะคะ แต่จะให้ดีใช้ Stone Magic ควบคู่ด้วยจะดีมากนะ หนูจะมีพลังพิเศษในการขายของ <laughs> แอบอวย เออ โอเคไหมอ่ะ นะ วันนี้ใครที่ขายดีมากอยู่แล้ว คุณยิ่งขายดีมากลงไปอีกนะคะ ถ้าคุณใช้สมุดขายดียังกะเสกโอเคไหม เสร็จแล้วขอบคุณอะไรอีกคะ ขอบคุณ อ่า ขอบคุณ เอเซน่า คนสวยของแม่ เห็นไหม ขอบคุณแล้วก็ชม หนูเลอค่า ที่สุดในจักรวาล ใครได้กินหนูไป โคตรโชคดี เห็นไหมชม หนูสร้าง ยอดขาย ให้แม่ วันนี้นับแสนแสนกล่อง คนสวยเก่งที่สุด อ่า ได้ไหม ได้ไหม นี่แหละ คือเทคนิคการเขียนสมุดขายดียังกะเสกค่ะ หลายคนไปเขียนแค่ขอบคุณยอดขายขอบคุณสั้นๆน่ะ feeling ไม่มา การชื่นชมไม่มี ของก็ต้องการการชื่นชม สินค้าก็ต้องการความรัก จากเรา ต้องการคลื่นปิติสุขจากเรา ต้องการการให้พลังจากเรา วันนี้จะเขียนแล้วไม่ success เลย ถ้าคุณไม่เขียนแบบที่ครูบอกคุณนะ คุณจะเขียนแบบแก่นๆ ก็จะสำเร็จช้ากว่าคนที่เขียนแล้วใส่ feeling แบบที่ครูบอกลงไป โอเคไหม สมุดนี้สมุดขายดียังกะเสก หนูจะสร้างปาฏิหาริย์ของยอดขายหนูในทุกๆวัน หนูจะทุบสถิติตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆวัน ไม่เกี่ยวกับจำนวนว่าวันนี้เรื่องจริงมันจะได้จริงหรือเปล่า แต่ให้หนูฟินในอารมณ์ตั้งแต่หนูเขียนแล้ว finale ไปเลยเนาะครูการันตีค่ะ ชาตินี้เห็นแน่นอน ยอดถึงแน่นอน สบายสบายค่ะ เขียนตามเท่าที่ใจเราปรารถนา เขียนตามเท่าที่ใจเรามีความสุข ขอบคุณชื่นชมสินค้าบอกจำนวนแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งอ่า อีกครั้งนะครูพูดเรื่องเอเซนาให้ฟัง ขอบคุณเอเซนาคนสวยของแม่ หนูเลอค่าที่สุดในจักรวาล ใครได้กินหนูไปโคตรโชคดี หนูสร้างยอดขายให้แม่ วันนี้นับแสนแสนกล่อง เก่งที่สุดเลยลูกสาวแม่ เออ เห็นไหมอืม เห็นยังฮ่าเข้าใจไหมลูก อ่ะ เดี๋ยวเราจะขอบคุณต่อนะ ขอบคุณ โลลิต้า คนสวยคนเก่งของแม่ ใคร ได้กินหนู เด็กลงทุกคน สุขภาพดีทุกคน ดีขึ้นทุกคน ใครๆก็หลงรักหนู ขอบคุณ ยอดขาย หนึ่งแสนกล่อง ในวันนี้ นะลูก หนูสุดยอดจริงๆรักนะ เออ ได้ไหม เขียนกี่อย่างแล้วแต่เราเลยลูกมันเป็นสมุดขายดียังกะเสกเขียนเยอะก็ได้ก็ดีกับเราไงเออเขียนเยอะก็ดีแล้วแต่หนูเลยหนูอยากเขียนกี่อย่างหนูขายสินค้ากี่อย่างหนูก็เขียนไปสิลูก เออ โอ้โหนี่มันแบบจริงๆเนี่ยแบบนี้มันต้องไปอยู่ในคอร์สนะมันไม่ได้มาอยู่ฟรีนะหน้า Facebook นะอันนี้เอามาให้ฟรีนะ เออเอาไปทำ ขอบคุณมากส่งผลดีกับใครคะ ส่งผลดีกับเรา ส่งผลดีกับเรายิ่งเราอยู่คลื่นปิติสุขเท่าไหร่นั่นหมายความว่าสิ่งดีๆดึงดูดเข้าหาเราเร็วเท่านั้นขอบคุณน้อย เหมือนสตาร์ทปิติสุขนิดเดียวอ่ะจบแล้วเหรอเออยังไม่ทันจะเสียบปลั๊กดีเลยถอดปลั๊กแล้วเออ เข้าใจไหมคะ เข้าใจแล้วเนาะเออวันนี้ครูเขียนให้ดูแบบนี้เลยหนูจะได้เอาไปทำกันนะคะครูก็เขียนจริงนะคะนี่ เห็นไหม ครูก็เขียนจริงไปกับพวกเราทุกคนนะคะอืม อยากขายดีดูคลิปนี้และทำความเข้าใจสิ่งที่ครูบอกพวกเราแบ่งปันพวกเราทุกคนอืม ชื่นชม เออขอบคุณชื่นชมขอบคุณยอดขอบคุณเขาอีกครั้งหนึ่งยิ่งดีค่ะทำแบบนี้สินค้าทุกตัวรักเรามาก บางทีแค่คิดยอดก็ไปแล้วค่ะ เพราะเทคนิคนี้ครูก็ใช้อยู่ คือครูใช้จริงๆอ่ะไม่งั้นครูจะเอาอะไรมาสอนเราล่ะ ตื่นรู้เลยขายดีแน่นอนวันนี้หนูจะขายดีตราบเท่าที่หนูจะกล้าระบุลงไปตราบเท่าที่หัวใจหนูจะรู้สึก เออ สวัสดีลูกทุกคนเลยสวัสดีลูกชินด้วยนะคะลูกแคตตี้ด้วยลูกเอเอด้วยนะคะเจ้าหญิงแนนซี่ด้วยไปดูคลิปนี้นะคะแล้วหนูจะสร้างปาฏิหาริย์แห่งการขายที่โคตรง่ายโคตรสบายนะคะกับสมุด ขายดียังกะเสก by ครูสิตานะคะตั้งใจทำตั้งใจให้ตั้งใจเก็บทุกเม็ดให้กับพวกเราให้เรามีความสุขไปกับครูนะคะไม่ต้องรอพร้อมไม่ต้องรอเป๊ะไม่ต้องรอแต่งหน้าไม่ต้องรอเซ็ตผมเขียนในทุกๆวันเราจะสร้างยอดขายปาฏิหาริย์ในทุกๆวันไม่ว่าสินค้าอะไรที่เราขายอยู่เราสามารถนะคะขายดียังกะเสกได้เลยนะคะ สนับสนุนสินค้าไทยให้ไปไกลระดับโลกนะคะไม่ใช่แค่แบรนด์ Stone Magic นะคะไม่ใช่แค่แบรนด์ Stone Magic นะคะแต่ทุกๆแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ไทยแล้วหัวใจมุ่งมั่นที่จะช่วยให้คนนะประสบความสำเร็จมีชีวิตที่เปลี่ยนเหมือนกันครูก็อธิษฐานจิตให้ทุกแบรนด์สำเร็จเหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่แบรนด์ครูจะขายอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เราเลยนะคะเออเนาะโอเคไหมนะคะอืม แล้วเจอกัน <laughs> นะครูเขียนให้เราดูแล้วนะคะกับสมุดขายดียังกะเสกที่เหลือเราไปเขียนเอง โอเคนะแบ่งปันฟรีๆนะคะ มาเจอกันนะคะใน Miracle of Life นะคะสี่แคมป์สี่นะคะวันนี้ สามหมื่น บาทนะคะรีบลงทะเบียนรีบจองแล้วมาเจอกันนะคะปิดรับวันที่ยี่สิบนี้เท่านั้นนะคะกับ Miracle of Life สี่นะคะส่วนสุดยอดคอร์สให้จักรวาลทำงานให้ใครที่สร้างผลลัพธ์ได้โดดเด่นและแตกต่างแล้วคุณอยากได้ยอดนะคะที่มันมามหาศาลมโหฬารนะคะไม่ควรพลาดคอร์สนี้กับสุดยอดคอร์สนะคะให้จักรวาลทำงานให้เป็นผลงานชิ้นโบแดงของครูเองนะคะลูกเอี่ยวเข้าไปเรียนนะคะ ยอดเงินโอนแบบ ไปถามเขาได้นะคะว่าเรียนให้จักรวาลทำงานให้นะคะคนที่เรียนคอร์สนี้นะคะร้อยละเก้าสิบ ประสบความสำเร็จหมดเลยนะคะอืมสุดยอดคอร์สที่ราคาคุ้มค่าที่เราจะไปเรียนมากกับให้จักรวาลทำงานให้นะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะถ้าหนูเรียนหน้าเพจเรียนฟรีๆกับครูหนูยังไม่ได้ผลลัพธ์ไม่ต้องลงนะจ๊ะไม่ต้องลงลูกเรียนฟรีไปก่อนอืม ครูเป็นผู้ให้ที่แท้จริงครับขอเจริญรอยตามครูครับเนี่ยคือลูกชินนะคะลูกชินเป็นลูกชายของครูเองนะคะลูกชายในแคมป์นะคะไปแคมป์สองนะคะชินสร้างยอดขายกว่าสามสิบสี่ล้านที่ครูบอกนะคะเออชินไม่ได้ขายแบรนด์ครูแต่ชินนะคะออกไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะคะเออชินก็สามารถนะสร้างยอดกลางอากาศได้สามสิบสี่ล้านบาทนะคะลูกศิษย์ครูเก่งๆทั้งนั้นเลยพวกหนูที่ดูกันตอนนี้หนูก็ลูกศิษย์ครูนะคะและหนูทุกคนนะคะเป็นลูกครูเช่นเดียวกันนะคะด้วยรักจากใจจากครูนะเอาไปทำนะลูกนะคะบันทึกคลิปนี้ไว้ไว้ให้ตัวแทนเราดูบันทึกคลิปนี้ไว้ไว้ส่งต่อนะใครที่เขาขายของไม่ดีบอกลองเปิดใจลองทำดูไหมสมุดขายดีอย่างกับเสกเราทำเองก่อนให้ได้ผลลัพธ์เก็บคลิปนี้แชร์แบ่งปันต่อนะคะครูการันตีว่าทุกแบรนด์สามารถขายของดีหมดเลยโดยเฉพาะเจ้าของแบรนด์ถ้าคุณทำยิ่งดีกับตัวคุณแน่นอนด้วยรักและปรารถนาดีนะคะจากครูสิตาคนนี้นะคะไปแล้วนะลูกแล้วย้อนดูนะคะไปแล้วไม่ต้องรอเป๊ะทำเลย ทำทันทีไปอาบน้ำก่อน <laughs> ไปแล้วลูก love you.